โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอยู่กับเกม Boruto Infinity Mugen 2 ครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นครับ เราจะมาดูบอทเขาตีกันครับ ตามชื่อคลิปเลยครับว่าใครคือนินจาที่เร็วและแข็งแกร่งที่สุดครับ ผมจะเลือกเป็นมินาโตะครับ แล้วก็โทบิรามะครับ นี่คือ2นินจาที่มีจุดเด่นที่ความเร็วครับ เอาครับว่าใครจะชนะครับ มาครับท่านรุ่นที่2เดินมาอย่างเข้มครับ เปิดฉากโอ้โหรุ่นที่2มาแล้วครับ เปิดเกมเร็วครับ ว่าไงมินาโตะสวนกลับ มินาโตะสวนกลับ แต่โดนคาถาน้ำทอร์นาโดน้ำเข้าไปครับ มังกรน้ำต่อครับ เอาแล้วครับ ทอร์นาโดน้ำไปอีก เป่าน้ำแล้วก็เป่าน้ำครับ โอ้โห โดนสวนด้วยดาวกระจายครับ ทอร์นาโดน้ำเข้าไป ท่าหากิน น่าจะเป็นท่าหากินของท่านรุ่นที่2ไปแล้วครับ เป่าน้ำ มังกรน้ำก็เป็นท่าหากินครับ มินาโตะ ท่าหากินคือดาวกระจายครับ มีแค่นี้เหรอครับท่านรุ่นที่4 ผมแอบเชียร์คุณนะครับท่านรุ่นที่4 โอ้โดนดาบเข้าไปอีก ใส่ความเร็วครับ มินาโตะ ใส่ความเร็วมาหน่อย แต่ยังโดนเข่าครับ <laughs> เอากบมาครับ กบก็มาครับ โดนกระถาน้ำไปอีกแล้วครับ เล่นจักระครับ โดนทอร์นาโดน้ำเข้าไป อัปพัท มินาโตะ กระสุนกงจักรใส่ครับ โดนมังกรน้ำสวนกลับครับ เอากบมาอีกแล้วครับ เอาก้นกบมาสู้ โอ้โห กันได้หมดครับ เอากันไม่อยู่ครับ อันที่2โดนแล้วครับ ท่าหมุดหมัด โอ้โห หลบเร็วมากครับ มินาโตะ มินาโตะสู้ๆ โอ้โห โดนคาถาน้ำอีกแล้ว เอาท่าหมุดหมัดครับ ท่าหากินของมินาโตะ โดนตี โอ้โห มาเป็นชุดเข้า เอาโดนสวนด้วยทอร์นาโดน้ำ โอ้โห ดูจากหลอดเลือดแล้วครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะรอดครับสำหรับมินาโตะเกมแรกครับ น่าจะพ่ายแพ้ไปครับ อันที่2เขามีคาถาหากินเยอะกว่า คอมโบมากกว่าครับ มังกรน้ำไม่โดน โดนกระสุนกงจักรสวนกลับ โอ้โห ทำได้ดีครับ เอามึงจะว้าไปไหน <laughs> มินาโตะ โดนทอร์นาโดด้วยอัปพัทต่อครับ โดนเข่าเรียบร้อยเกมแรก พ่ายแพ้ไปครับ เกมที่2มาครับ มินาโตะจะสวนกลับไม่ได้ครับ โอ้โห ยังเกมเร็วเหมือนเดิมครับ ท่านรุ่นที่2 คาถาน้ำอีกแล้ว เตะคาถาทอร์นาโดน้ำ โอ้ ทอร์นาโดน้ำนี่แบบมินาโตะแบบไม่ไหวครับ มังกรน้ำต่อ โอ้ เร็ว เร็วแต่ก็โดนทอร์นาโดน้ำ <laughs> ก็อัปพัท ผมว่า มินาโตะเป็นกระสอบทรายอย่างแน่นอนครับ ทอร์นาโดน้ำ โอ้โห ต่อด้วย ท่าถมน้ำครับ <laughs> ถม เอาอีกแล้ว เอากบ เอาก้นกบมาสู้ โอ้โห โดนแบบ นั่นคือท่าไม่ตายที่แบบ อุจิฮะ อิซุนะ เสียชีวิตไปครับ เพลงดาบของเขา โอ้โห ถมน้ำ แล้วก็เป่าน้ำอย่างแรง โอ้โห เอาก้นกบมาอีกแล้ว แต่โดนครับ มินาโตะ โอ้โห ดูจากท่อนเลือดแล้วก็ ไม่ไหวครับ ดาวกระจายมาอีกแล้วครับ คาถาน้ำ เหาะกันอยู่ ยังสู้โดนทอร์นาโดน้ำอีกแล้ว ถมน้ำ ถมน้ำอย่างแรง <laughs> คอมโบมากครับ ดาวกระจายมา ดาวกระจายไม่สะเทือนเลยครับ โอ้โห จังหวะนี้ โดนคาถาน้ำ โอ้โห กระสุนกงจักร เนี่ย ยากมากครับ กว่าจะได้เห็นครับ กระสุนกงจักรครับ ดาวกระจาย กระสุนกงจักรเลนบน โอ้ มาเลนบนก็มาครับ เลนบนเกม โมบ้า อัปพัทโอ้โห โดน โอ้โห โดดสูงมากครับ มินาโตะ โอ้โห โดน เพลงดาบอีกแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า โดนอีก หมัดหนึ่งหมัดสองหมัดก็จะไปครับ มินาโตะ เรียบร้อยครับ คาถาน้ำปิดสากครับ ท่านรุ่นที่2ชนะไปครับ โอเคครับ เรามาดูคู่ที่2กันต่อเลยครับ คู่ที่2ผมจะหา ไลคาเงะครับ ไลคาเงะครับ เขามีความเร็วครับ แล้วก็คูไกครับ ก็มีความเร็วเหมือนกันครับ เมื่อเปิดประตูที่8ครับ ประตูด่านสุดท้ายครับ 2ตัวนี้บอกได้เลยว่าทั้งเร็วและร่างกายแข็งแกร่งครับ มา ใครจะเป็นผู้ไปซิงกับท่านรุ่นที่2โอ้โห เต่า เปิดสา โอ้โห เร็วกันทั้งคู่ครับ แต่ว่า โดนไลคาเงะฟาดไปแล้ว ครูไกว่าไงจะสวนได้ไหม ครูไกตีนรัวกลับมา ว่าไงครับไลคาเงะ โอ้โห เพิ่มพลังเลยครับไลคาเงะ ศอกสะบันไปครับ มา เอาครูไกก็เปิดประตูที่8เลยครับ โอ้โห ดอกบัวภายในไป เอาท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ท่าน่าจะเป็นท่าสะท้อนความร้อนครับ โอ้โห แรงเวอร์ครับครูไก ครูไกรู้สึกว่าจะเร็วครับ โอ้โห โดนศอกเข้าไป หนักครับ รู้สึกว่าพลังของไลคาเงะนั้นแรงกว่าครับ ตอนโจมตีครับ โดนเข้าไปครับ โดนตีน โดนส้นตีนครับ แปลงอีกแล้ว โอ้โห แปลงได้แบบ ต่อเนื่องมากครับสำหรับไลคาเงะ โอ้โห โดนโคโนฮะ ไม่ใช่โคโนฮะ สลัดตัน เป็นดอกบัวภายในครับ เอาสู้ สู้ โดนศอกอีกแล้วครับ มา โดนเตะออกไปครับไลคางิเอาครับเพิ่มจักระหน่อย เอาเปิดประตูที่6ครับโอ้โหไฟรัวๆเลยครับ อาจารย์ไก โอ้โหเพิ่มพลังครับไลคางิเอาคืน โอ้โหกระเด็นเลยครับโอ้โหกระเด็นครับถ้าหากินน่าจะเป็นศอกครับ <laughs> น่าจะเป็นศอก โอ้โหตีนรัวสกัดออกมาได้ครับเปิดประตูที่8อีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะเป็นวิชาแบบ ครูไกนั้นแบบ น่าจะได้เปรียบครับ โหแต่ดูจากหลอดเลือดแล้วครูไกน่าจะไม่ค่อยไหวนะ แต่ยังมีโอกาสครับโอ้โหหมัดพิฆาตต่อด้วยหมัดไฟ เฮ้ยสูสีนะครับหลอดเลือดสูสีแล้ว โอ้โหโดนศอก โอ้โหโดนศอกท่าหากินของไลคางิ แพ้พ่ายแพ้เลยครับ สำหรับครูไก่เกมแรกครับเกมที่2โอ้โหเต่าเอาเต่า เอา เต่าของลุงพลครับ <laughs> เต่าของลุงพลไลคาเงะบอกว่าผมแพ้ครับ แต่โอ้โหเสริมพลังโอ้โหร่างนี้แบบไลคาเงะแบบกินขาดขาดครับแต่ประตูที่8มาอีกแล้วครับ เอาแต่โดนครับ อือหือ โอ้โห โอ้โหดอกบัวภายใน รู้สึกว่า จะได้เปรียบหน่อยครับโอ้โหครูไก่เอาจริงครับ เลข2ครับเกมที่2ครูไก่เอาจริง ครูไก่ผมเชียร์ครูไก่ครับผมแอบเชียร์ครูไก่ ท่าเขาเยอะดีครับ ผมชอบท่าเต่าง้อยของลุงพลครับ ไม่รู้ว่าเขาจะใช้อีกไหมครับโอ้โห รู้สึกว่าศอกของ ฮันไลคาเงะนี่โคตรแรงครับ มาอีกแล้วโอ้โหแปลงร่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับไลคาเงะ ศอกรัวๆครับ ศอกรัวๆโอ้โหโอ้โห เร็วจนแบบ ไม่เห็นร่าง ต้องถีบออกมาก่อนครับสำหรับครูไก่ เปิดประตูที่8สวนกลับครับ โอ้โหหมัดไฟเข้าไปครับสกัดได้ดีครับ โอเคครับได้เปรียบแล้วครับโอ้ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับถ้าหากินครูไก่ ร้อนร้อนไหมร้อนไหม ไม่ร้อน <laughs> อะไรกันเงี้ย อะไรกันเงี้ยบอกว่าไม่ร้อนโอ้โหไม่ร้อนก็ดัวไปสิครับโอ้โหแม่งแรงเลยครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหโอ้โห แตกเหมือนกันครับครูไก่แต่ลุกมาได้ครับ ประตูที่8เอามาเกมตัดสินครับเกมนี้ ครูไก่ว่าไงโอ้โหเปิดฉากมาไรครั้งนี้ เพิ่มพลังแล้วก็ศอกใส่ครับ โอ้โหรู้สึกว่าไรครั้งนี้เอาจริงครับเกมนี้ครับ เปิดร่างมาครับ ศอก โอ้โห ศอกแรงมากครูไกสวนกลับด้วยท่าคอมโบครับ ไลคางิสับรัวๆ สับรัวๆ สับรัวๆ ติดเอาเปิดประตูที่8กันได้ไหม กันได้ไหม โอ้โห โดนศอกครับ โอ้โห ครึ่งหนึ่งครับ หลอดเลือด ครูไกสวนกลับด้วยท่าหากินใหม่ หมัดลมครับ ร้อนไหม ร้อนไหม เตะออกไป ไม่ร้อน ไรคางิไม่ร้อน ไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนก็เผาไปอีก หมัดลมเข้าไป อ้าว แตกครับครูไก่ แตกด้วยประตูที่8ตัวเองครับ โอ้โห ครูไก่เล่นปาระเบิด โดนเตะไดนามิกเข้าไป โอ้โห ถีบไม่โดนครับ เอา เพิ่มพลังอีกแล้วครับ โอ้โห อัปพัด แรงมากครับ เฮ้ย สูสีว่ะเกมนี้ เอาครูไก่ปาระเบิดอีกแล้ว <laughs> โดนอัปพัดออกมา อัปพัด สับรัวๆ ครูไก่ตีนใส่ เพิ่มจักระ โอ้โห อัปพัด รู้สึกครูไก่จะแพ้อัปพัดครับ อ้าว ตีนรัว ถีบออกมาได้ครับครูไก่ เอาเพิ่มพลังแต่โดนตีนค่าคอมโบครูไก่ครับ โดนศอก ศอกไม่ได้ หลบได้ครับ แต่ยังโดนตะหน่ำอยู่ครับ โอ้โห อัปพัด สวนกลับแต่ไม่ได้ครับครูไก่ครับ โอ้โห ความเร็ว เอ้ย รู้สึกว่าครูไก่จะ สู้กับร่างนี้ไลคางิได้ดีครับ โอ้โห หมดร่างครับ เฮ้ย ครูไก่ ผมเชียร์คุณครูไก่ โอ้โห รัว โอ้โห โดนศอกอีกแล้ว ศอกแม่งโคตรแรงครูไก่ โอ้โห ครูไก่ ครูไก่ อย่าตายนะครูไก่ โอ้โห โอ้ย ถีบออกมาได้ครับครูไก่ ครูไก่อย่ามัวแต่เพิ่มจักระครูไก่ เออ ปาระเบิด เฮ้ย สูสีป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ครูไก่คอมโบ ครูไก่จะ โอ้โห โดนศอก ปาระเบิดไม่โดน ครูไก่ ครูไก่ โอ้ย ครูไก่ ไก่หลบก่อนครูไก่ วิ่งไปหาศอกครับ เรียบร้อย โอ้โห เลือด สูสีมากครับคุณผู้ชม หลอดเลือด ก็เราได้ผู้ชนะไปครับ ไปชิงกับรุ่นที่2ก็คือไลคางิ โอเคครับ ผมว่าผมน่าจะแบ่งออกเป็น2 EP ครับ เพราะว่าถ้าจะใส่ในคลิปนี้มันก็คลิปมันจะดูยาวเกินไปครับ ก็ไปลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นอันดับ1นินจาที่เร็วและแข็งแกร่งที่สุดใน EP ที่2ครับ สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็